หน้าฝนที่ผ่านมาหลังคารั่วครับ รั่วจนเนี่ยไม้ผุเป็นรูอย่างนี้เลยนะ วันนี้เราจะใช้ระบบ Imperial ในการวัดนะโอเค 1 ฟุต 2 ฟุตนะรูกว้างแล้วก็ความลึกประมาณสักครึ่งฟุตนะ ได้ชิ้นงานมาละก็วัดเลย 2 ฟุต โอเค ตัดได้ วันนี้จริงๆผมมีเวลาแค่ 90 นาทีเท่านั้นในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆขั้นตอนก็จะต้องถูกนำออกไป จังหวะที่ผมตัด 45 องศาเพื่อลบมุมเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ลืมกดอัดขอโทษด้วย แต่ว่าไอตอนที่มาเก็บงานด้วยสิ่วเนี่ย อันนี้ถ่ายไว้ ชอบมากคือสิ่วคมๆเนี่ย เก็บงานได้กริบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาทาบว่าที่เราวัดกับที่เราทำจริงเนี่ย เอ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะ ขั้นตอนต่อไปคือการยึดนะครับ เราก็จะใช้ดอกสว่านเล็กเจาะ แล้วก็ดอกสว่านใหญ่ทำรู countersink แล้วหลังจากนั้นก็ใช้สกรูยิงลงไปเลยครับ ผมว่าผมต้องโดนแซวแน่เลยว่ามันคือการซ่อมชั่วคราวใช้ชั่วโคตร แต่ไม่รู้แหละมา test กันดีกว่า เนี่ยเอานิ้วลูบๆแล้วมันคือไม่มีจุดไหนที่มันเป็นคมขึ้นมาเลยนะ มันลื่นปรื๊ดเลย มันแบบเหมือนแรมจิ๋วเลยนะครับ ลองเดินดูกระทืบกระทืบตรงที่มันเป็นรูเนี่ยก็ไม่หล่นลงไป แข็งแรงเลย ผ่านครับ